สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับใน EP รีวิวสนาม วันนี้เป็นคิวของสนาม PAT Stadium ครับของการท่าเรือไทย FC นะ เหมือนเดิมครับ ก่อนแรกเลยก็จะมาให้ชม intro เนาะตอนนักเตะ walk out ออกมาจากสนามเนาะก็จะให้ดูกันก่อนครับว่าในสนามที่ในลักษณะที่มีผู้ชมอ่ะเป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวจะมาให้ดูสนามในลักษณะที่ไม่มีกองเชียร์ไม่มีผู้ชมบ้างนะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปสนามให้ดูนะครับ สนามจริงอะว่า มันเป็นยังไงแล้วก็จะนำมาเทียบกับสนามในเกมเนาะว่ามันเหมือนขนาดไหนครับว่าเขาอะเก็บ detail มาได้ขนาดไหนเนาะ ก็รู้สึกว่าทำมาเหมือนกันนะครับสำหรับสนามท่าเรือเนี่ยเหมือนหลายๆส่วนนะ นี่ครับสแตนในลักษณะที่มีกองเชียร์นะโหก็ถือว่า สวยละครับดูครับคนเพียบเลย <laughs> ดูนะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ไอตอนที่มีผู้ชมอ่ะผมจะไม่ค่อย detail ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะจะให้ดูผ่านๆครับแต่ไปเจาะลึก detail กันตอนที่ไม่มีผู้ชมเนาะโอเคจะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจาะลึก detail ตอนไม่มีผู้ชมกันนะครับ Let's go มาครับมาดูสนามในลักษณะที่ไม่มีกองเชียร์กันบ้างนะเดี๋ยวจะมาเริ่มจากสแตนตรงข้ามสแตนหลักกันเนาะ นี่ครับเขาก็จะมีป้าย scoreboard ป้าย LCD ขนาดใหญ่นะอยู่ตรงมุมแล้วก็นี่ครับสแตนก็จะลักษณะประมาณนี้เนาะแล้วผมก็จะขึ้นรูปภาพให้ดูครับซึ่ง ที่นั่งใน patch อ่ะมันไม่เหมือนครับเมื่อเทียบกับสนามจริงแล้วอ่ะเขาจะเป็นสีส้มสลับกับสีน้ำเงินเนาะเดี๋ยวมาดู detail ป้ายตรงนี้กันนะเขาก็ใส่มานะครับเนี่ยสิงห์เจ้าท่าเราคือตำนาน1967ครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพให้ดูเช่นเคยเนาะว่ามันเหมือนขนาดไหนครับ นี่นะป้ายเมืองไทยประกันภัยการท่าเรือแห่งประเทศไทยเขาก็มีนะครับผมโอ้โหถือว่า detail ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูมุมนี้กันบ้างนะก็มีเนี่ยครับสปอตไลท์ต้นใหญ่แล้วก็มีป้าย LCD ขนาดใหญ่นะจอ LCD ขนาดใหญ่ ที่มีคำว่าการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับก็โหก็ถือว่าเหมือนมากเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพให้ดูครับ ส่วนตรงสแตนฝั่งนี้ก็มีเมืองไทยประกันภัยแล้วก็การท่าเรือแห่งประเทศไทยก็เนี่ยแหละครับลักษณะประมาณนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะโหเขาก็ใส่มาด้วยนะครับ Social Distancing ห่างแต่ห่วงครับผมโอ้โหถือว่าใส่ใจในรายละเอียดมากพอสมควรเลยนะครับ ตึกด้านหลังก็เหมือนนะครับเนี่ยโหเขาใส่มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าตึกด้านหลังอ่ะของจริงมันเป็นยังไง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ของกองเชียร์ทีมเยือนนะครับผมก็เว้นตรงนี้ไว้ก็เหมือนของจริงเลยนะครับของจริงเขาก็เว้นช่วงนี้ไว้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูสแตนหลักกันบ้างนะโหทางด้านมุมเนี่ยเขาก็ใส่ ตู้คอนเทนเนอร์มานะโหให้บ่งบอกถึงว่าอยู่การท่าเรือไทย FC อะไรประมาณนี้ครับโอ้โหโอเคครับเดี๋ยวมาดูสแตนหลักกันบ้างนี่ครับสแตนหลักก็จะประมาณนี้นะซุ้มที่นั่งของ นักเตะทีมเยือนนะฝั่งนี้แล้วก็มีบล็อก VIP ครับโอ้โหถือว่าเก็บรายละเอียดมาได้อย่างสุดยอดเลยนะผมว่าเหมือนมากเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ซุ้มของทีมเหย้าโอ้โห สุดๆไปเลยนะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะโอ้โห เขาก็มีป้ายครับ Welcome to PAT Stadium นักสู้หัวใจสิงห์นะโอ้โหก็มีมาด้วยนะแล้วก็มีป้ายเมืองไทยประกันภัยเช่นเดิมครับ ลักษณะสนามก็จะประมาณนี้นะแล้วเขาก็ใส่ตึกด้านหลังมาด้วยนะเนี่ยอาคารล็อกสลีย์ข้างหลังก็ใส่มาครับส่วนเดี๋ยวดูมุมสูงกันนะ นี่ครับทางด่วนเขาก็ใส่มานะโอ้โหถือว่าเก็บรายละเอียดได้อย่างโอเคเลยนะ เดี๋ยวมาดูสนามด้านบนกันบ้างนะครับว่าลักษณะสนามอ่ะจะเป็นอย่างไร รอบๆก็จะไม่มีอะไรมากนะที่เขาใส่ detail มาก็จะประมาณนี้ก็ดูครับว่า ผมว่ามันเหมือนจริงมากเลยนะขนาดโครงสนามก็เหมือนนะของ PAT Stadium เนี่ยเดี๋ยวมาดูรอบๆมุมสูงกันเนาะส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่จำหน่ายตั๋วของผู้ชมนะครับโอ้โหเขาก็ใส่มาด้วยนะเนี่ยจุดจำหน่ายบัตรครับโอ้โหถือว่าใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะเนี่ย นี่ครับรายละเอียด PAT Stadium ของการท่าเรือไทย FC ในเกม PES 2021 นี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะที่ผมจะเอามารีวิวให้สนามต่อไปก็จะเป็นที่ไหนก็ฝากน้องๆกดติดตามกดไลค์กด กระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าสนามต่อไปจะเป็นที่ไหนแต่ สำหรับ EP นี้สนาม PAT Stadium ของการท่าเรือไทย FC พี่ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าสนามที่ไหนเดี๋ยวไว้รุ้นกันครับผมส่วน EP นี้พี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ